สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดู Bitcoin ในระยะยาวนะครับทำไมผมถึงมองว่า Bitcoin ในระยะยาวมีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าลงนะครับอย่างแรกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆมาดู pattern ของ Bitcoin นะครับเพื่อนๆจะเห็นเนาะว่า pattern ของ Bitcoin ตอนนี้นะครับมันทำทรงเป็น falling wedge ซึ่งได้มีการทะลุขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนมกราคมปีนี้นะครับพอมันทะลุเส้นสีเหลืองขึ้นมาปุ๊บลงมา test แล้วมันมีการดีดขึ้นมาใหม่ ลงมา test ใหม่อีกรอบนึง ดีดขึ้นมานะครับ แปลว่าเส้นสีเหลืองตรงนี้ยังเอาอยู่เนาะ ก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นทรง falling wedge คือการกลับตัวเป็นขาขึ้นได้ ก็ให้เพื่อนๆดูให้ดีๆ ก็ถือว่าเป็น pattern ที่ค่อนข้างดีสำหรับ Bitcoin ในระยะยาวนะครับ และอีกหนึ่งสัญญาณนะครับที่ผมค่อนข้างรอคอยอยู่นะ แล้วมันใกล้ปิดแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับตอนปี 2015 นะครับพอเส้นสีน้ำเงินนะครับกับเส้นสีส้มนะครับทะลุเส้นปะข้างล่างขึ้นมาได้ พอเราปิดแท่งทะลุนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือตลาด bullish เริ่มต้นใช่ไหมครับปี 2019 นะครับพอเส้น 2 เส้นนี้ทะลุเส้นปะข้างล่างตรงนี้นะครับสีขาว แล้วปิดแท่งเมื่อไหร่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากนั้นกลายเป็นตลาด bullish นะครับตอนนี้นะครับเราได้เลยขึ้นมาแล้วนะครับเราเหลือแค่อะไรครับเราเหลือแค่รอปิดแท่งเท่านั้นเอง ถ้าเราปิดแท่งนะครับแล้วทั้ง2เส้นนี้ยังอยู่ในจุดนี้นะครับเลยได้เนาะผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเกิดตลาด bullish ได้ค่อนข้างสูงกว่าที่จะกลายเป็นตกลงนะครับถามว่ามันจะมี sideway ลงไปข้างล่างไหมมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพียงแต่ว่าอันนี้มันเอาไว้ดูระยะยาว ถ้ามันลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับมันมีขึ้นมันต้องมีลงเนาะใครจะให้มันขึ้นอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะครับเราเอาผลกำไรในระยะยาวนะครับซึ่งในระยะยาวเนี่ยผมดูตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามีโอกาสนะครับถ้ามันปิดเลยนะซึ่งมันจะปิดอีกทีนะครับวันที่ 1 เดือนหน้านะครับพอมันปิดปุ๊บแล้วเลยเนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวแล้วนะแล้วกลายเป็นตลาด bullish ได้นะครับก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี Exchange เล่นนะครับผมขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับ Exchange BITGET นะครับแล้วตอนนี้นะครับเขามีฟังก์ชันใหม่มาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะ Copy Trading แต่เป็น Spot นะครับปกติเพื่อนๆจะได้ยินเนาะว่า Copy Trading เป็น Future กันนะครับอันนี้นะครับเป็น Copy Spot นะครับซึ่งค่อนข้างน่าสนใจนะครับน่าสนใจยังไงเนาะมันมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำกว่านะครับมันไม่สามารถทำให้เราพอร์ตแตกได้ มันจะมีแต่ขาดทุนและกำไรเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสมัครผ่านลิงก์ผมด้านล่างนี้นะครับใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.